นาน
ต้องใช้แบตเตอรี่
อะไรอะไรพี่
อะไร
เฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยโดนแดกเลยนะ
ขึ้นชั้นสองเลยป้อง
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนไอ้สัส
คำเตือนรายการนี้มีคำหยาบคายนะจ๊ะ
กูไอ้ป้องพร้อมกันเลยนะไอ้เหี้ย ตกใจหมด
ไม่มีอะไรเหรอมึงทำให้กูตกใจแค่นี้
เฮ้ย
มาขู่เล่นนะ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่
อ๋อตอนแรกเป็นแสงนะ อ๋อให้เป็นรั้วกั้นหมดโอเค
ด้านหลังทำไมมันว่างๆอย่างวะพี่
จะตีให้เลย
มันได้อ๋อตัน
แต่ว่าตี
ไอ้หมู่บ้านคาวบอยจริงด้วยวะ
ใช่
You're gonna take my horse
เฮ้ยบ้านนางใหญ่ไม่สร้างชั้นสองวะ
Take my horse to the old town road ไอ้มันทำเสียงผีวะเนี่ย
เกี่ยวกูว่าป้อง
ไม่มี
เออใช่บีมไอ้กูเริ่มเข้าใจโน้ตที่มันสื่อไว้คือเราสามารถจุดโคมไฟได้ใช่ปะและไอ้โน้ตมันบอกว่า โคมไฟอ่ะจะดึงดูดพวกมันมาเว้ย
แล้วกูจุดทุกอันเลย
อ้าว
อ๋อเออใช่เมื่อกี้ไงมึงเห็นปะล่ะไอ้ที่มันกระโดดมาจ้ำตอนแรกมันก็มาตรงโคมไฟไป
ที่ผ่านละ
เรียบร้อยพี่
Ain't nobody
เนี่ยโคมไฟตรงนั้นกูจุดไปอ่ะเห็นปะ
ปิดดิ
นี่ดับนี่ดับ
Ain't nobody tell me nothing
ไหนๆก็มาตอนนี้ละเข้าดูนี่เลย
You're gonna take my horse to the old town road I'm gonna lie
กูอุตส่าห์คิดว่ามันจะไม่มีเฮียอะไรเลย
ไล่ข้าวไล่เบอร์รี่ช่วยด้วย
เมื่อกี้แม่งเหมือนอย่างกับโฟอาร์เวอร์ชันจิ๋วเลยเฮีย แบบโฟอาร์
ตีตีเฮียบ้านนี้เหมือนบ้านไทยเลยเหมือนบ้านไทยเลยว่ะเย้
โฟอาร์ผสมเกมเมเทอร์เฮีย
เฮ้ยมีรถอยู่ด้วย
ไอบีมไอ้เหี้ยไอบีมมึงอยู่คนละที่กู
โอ้
ห้าเนี่ยหลุดนะ
เนี่ย
ไหนรถอะไหนรถ
ไม่น่าจะพา
ดัสซี่
เอ้ยกำลังไอ้นี่อยู่อะ
บ้าน
เฮ้ยมีอะไรให้สำรวจเต็มเลย
เฮ้ยไอ้เฟิร์สเจออะไร
ชาโดโจโอ้โห
โอ้โห
ต้องเติม
รู้
จิรัส
แก๊สต้องหาล้อ
เรื่อง
ฮะเราต้องซ่อมไอ้คันนี้เหรอ
ต้องมีกุญแจรถ ใช่
นาน
เหี้ย
นาน
ต้องใช้แบตเตอรี่
เฮ้ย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 
อะไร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 ไม่
เฮ้ย
อะไรอะไรพี่
มึงเห็นเหรอ
อะไร
มึงเห็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ที่ไปแล้วเอา
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโดนแดกไปแล้ว
โดน
เฮ้ยไอ้เฟิร์ส
พี่ก็โคตรไวเฮ้ยหลังหลัง
กุญแจเก่า
มีจับสแกร์ด้วย
ใช่จะสแกน
เฮ้ย
เออว่ะ
เหี้ยขาน
เฮ้ยมันขี้โกงอย่างวะมันวิ่งโคตรไวเลย
เหี้ยขานโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็ได้ยินเสียงเฮ้ยเสียงตีนใครวะ ก็เลย
ต้องมาอยู่ในภูไม้ด้วยนะ
กูก็เลยอุตส่าห์ตั้งใจกูอุตส่าห์แบบตั้งใจฟังเสียงตีนเลยแล้วสักพักกูก็เห็นอะไรวะตรงสีแดงๆตรงนั้นกูคิดว่าโคมไฟอ๋อ
ไอ้เหี้ยมันก็ตามมา
ค่อยๆมาแต่ไกลเลย
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย
เออ
แบบระวังหลัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ปีนได้วะ
บางทีเราอาจจุดโคมไฟล่อมันนะ
เราอยู่ด้วยกันตายหมดเลยนะเว้ย
ต้องแยกอะพี่ที่มันบอกเราต้องแยกอะ
บางทีเราอาจจะ จุดโคมไฟ
เอ้ยมันบอกว่ามันกลัวไฟหรือไม่มันกลัวไฟใช่ไหม
อ้าวมึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
ไม่มันถูกดึงดูดโดยไฟไว้ยถ้าเปิดไฟมันน่าจะชอบ
อ๋อ
ฉะนั้นกูว่าเปิดไฟมึงจุดไว้อะแล้วก็ล่อมันไปน่าจะ
เออว่ะของเคสแซน
ตอนที่แสงโง่
โอ้ยเบื่อเฮียเบื่อคนชื่อเยเยเลยนะ
แล้วที่ท่านสอบลงไปอ่ะพี่
ป้องตอนนี้หัวใจมือรีปะ
ไม่เหลือสี่อ๋อรี
รีรี
แล้วก็โดนเน้นค่าเหลือสี่ละเปิดไฟไปเปิดไฟเลย
เออนั่นแหละพี่โดนกันหมดเลยอะ
ถอยถอยถอยเรา
เออ
โอ้ชิต
ปิดเราปิดไฟได้เราปิดไฟดิ
เวลาเราโดนไล่น่าจะละไอ้นี่มัน
นี่นี่นี่ไปมาบ้านไปมาบ้านหนึ่ง
มันเก็บคอร์สคิวเลยอะ
มาบ้านนึงมาบ้านนึงบ้านนี้บ้านนี้ดีกว่า
เฮ้ย เชี่ย
ว่ามีใครตามทางให้รอเนี่ย
อืม อืม
ไอ้ป้องไม่เดินมาซะน่ากลัวเลยเฮีย
โอ้ชิดชิดชิดวะ
เปิดไฟนะต้องเปิดไฟเอาไว้ล่อนะ ตาแดง
แล้วตอนนี้มันไฟมันเปิดอยู่นี่
นั่นไง แน่เลย ไฟมันเนี้ยมันเปิด
อันละรอมันไว้
เอ้ยไม่สำรวจชั้นหนึ่งตรงนี้เหรอ
ฮะ ห้องเนี้ยนะ
เออชั้นหนึ่งตรงนั้น
ๆพี่มีสำรวจแล้วไหมอะ
มันมี
ไม่ไม่อันนี้คนละหลังคนละหลัง มันมีหลายหลัง
อ๋อ
แล้วเราจะหาชิ้นส่วนรถมาจากไหนต้องหาทั้งล้อแบตเตอรี่นี่ไอ้เหี้ยโอ้โห
เฮ้ยทางนี้เข้าได้ อ้าวเหี้ยอยู่ไหนหมดวะ
เอ้ยเจอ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 หนึ่งเจอหนึ่ง
ไอ้สัส อันหลัง
หันมาหันมาอีกทีก็ไม่เจออะไรแล้ว
หมดเลยไอ้เหี้ย
กูเจอคาแบตเตอรี่
เอาไปใส่ก่อนพี่
ไม่มันไม่มีในช่องให้เลยอะเหมือนประมาณว่าแบบถ้าเจอก็น่าจะนั่นเลย
อ๋อ
ขึ้นชั้นสองเลยป้อง
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนไอ้สัส
ไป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 
มึงไปไหนเมื่อกี้กูโดน
แอบในบ้านแอบในบ้านนี้ ใช่ใช่ไงกูมาแอบในบ้านไง
โก กูไม่น่าใส่กูไม่
กู
ใส่
มาแอบในบ้านก่อนมาแอบในบ้านก่อน
กูไม่ได้กูไม่ได้
มีชิ้นส่วนไหม
บ้านหลัง บ้านหลังแบบนี้ไหมอะที่ป้องโดนอะ
เออเมื่อกี้ขึ้นไปชั้นสองไอ้เหี้ยมันเกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลยไอ้เหี้ย
ผีอยากเป็นสไปเดอร์แมน
ใช่เหรอมัน
เออ
ใช่
ก่อให้ด้วย โอ้โหโคตรทุเรศเลย
เมื่อ ขาแขนเนี่ยก็สไปเดอร์แมนเลย
เอ้ยออกมาด้านนอกปิดไฟนะ
เออทำไมกูไม่เก็บไฟฉายไปวะไปกดปิดหาแม่
ไปลงล่าง
เราโดดลงไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวลงเหมือนจะไม่ได้มั้ง
กระโดดไม่ได้เกม
มันเป็นไปไม่ได้เหรอ
ถ้าเราแพ้หมด เดี๋ยวเขาเล่นอีกรอบ
ทุเรศ
เราต้องแบบให้รู้ที่ก่อนรู้
อืมให้รู้จุดรู้ที่ก่อน
แต่ว่าตรงพี่ป้องอ่ะน่าจะมีอะไรนะ
เออกลับไปดูใหม่ไหมตรงที่กูโดนเมื่อกี้
ได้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 
เฮ้ยตรงนี้สำรวจยังไง
ยัง
คานาชิมินี อุราวาเดตาเนนาไน
บรรยากาศบันได
ในบ้านเปิดไฟอะไรก็ได้นะซัน
ตาลา ลาซึ โอโตริ
ไม่มีอะไร
มันคงไม่เข้ามาถึงในบ้านหรอก
อัสปุอีตะโกโลโบ
กินไม่เพื่อเลยนะ
มันคงไม่เข้ามาถึงในบ้านหรอก
ถ้าพี่ดูแลพี่ป้องนี่น่าจะเห็นเมื่อกี้นะ
ดือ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 
ยัดบ้านเลยเหรอ
ดือ ดือดือ
โผล่มาจากในบ้านเลยพี่
ชั้นสองเลยไอ้เหี้ยแม่งเกาะเป็นสไปเดอร์แมนอยู่อะ เนี่ยบ้านเนี้ยที่กูโดนเมื่อกี้
มันไปยุ่งอยู่กับโคมไฟไหนวะถึงไม่เห็นหน้ามันก็ดีนะ
หายยัง หายแล้ว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่อาจจะเป็นแค่ cutscene ก็ได้มั้ง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
แจ
อัลฟาออกกากี
จะอะไรอีกอันหนึ่ง
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
กลัวโบสถ์มีเชื่อกูว่ากลัวโบสถ์มี
เฮ้ยเอ็งไปดูภาพปกของไอ้คนที่ชื่อชิน
เฮ้ยเฮ้ย เสียง
เฮ้ยเฮ้ย
โนริซิ
เสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าแล
ไฟเตอร์อี้ล่าดิ
วไอ้เหี้ยคล้ายๆเฟิร์สเลย
เหี้ยเสียงวิ่งแม่ง
โอ้โห โอ้โห มันอยู่หน้าบ้านมันเข้ามาแล้ว
หนี
นี่ไงลงมาข้างล่างดิน่าให้เปิดเซิร์ฟไหมครับ
เวลาจะได้รับดอกไม้
ไอบีไม่ออกมาเหรอ
เอาพี่หาย
ก็ออกมาไม่ได้ดินี่แหละปัญหาเออ
โอ้ ยเฟิร์ส
เอาตามหมดแล้วเหรอ
เฟิร์สจุดไฟอะไรก็ดีกว่า
ไม่ฉันยังอาวรณ์อยู่ baby อาวรณ์อยู่
ว่าไงเฟิร์ส
ดี
ว่าไงปอง ทำไมมันไม่จุดไฟล่อมเลย ด่าน่าจะอยู่นี้ได้นะวอชิงตันดีซีว่าแต่ว่า
รถด้านหลัง
เออ
ตรงไหนเราเข้าไปแล้วตรงไหนมันเรายังไม่
อะไรแดงๆตรงนั้นน่ะ อ๋อไม่ใช่
ดับเลย
บวชแล้วเข้ามาแล้วนะ เฮ้ยนี่ไง
ตกใจ
เหลืออีกกี่อย่าง
ฟิล เอ้ย
ไม่แน่ใจลองกลับที่รถดิ
ไอบีมแล้วไออันนั้นมึงอะ
มันไม่ดับมันไม่ดับมันติดทุกคนเลย
แสดงว่าเก็บแล้วมันจะใส่เลยใช่ไหม
เออชิ้นฟิล
ว่าไอ้ยีมไปไหนนะยีมไปแบบชักเหรอ
เดี๋ยวฟิล
เรายังไม่ gas tank มีแล้วน่าจะใช่ spark blank ก็มีแล้ว
มา
นี่ไงได้แล้วแล้วก็ spark เออใช่ตรงนี้ เออเฮ้ยเหลืออันนึงคืออะไรอะ
อ๋อเหรอ
ล้อ
คือล้อ อันสุดท้ายเหรอ
ตัวนี้เราใช้มาหมดแล้วกูว่าฝั่งแรกๆที่เราสำรวจเพราะว่าพอเรามาสำรวจปุ๊บของมันรีใหม่
อุ้ย
เสียงวิ่งไง
อ้าวเจอกันเฉย
อะสุปกตะออนแล้วใครมันจุดไฟ
แล้วโบสถ์อ่ะพี่ไปยังอ่ะ
พอไปแล้ว
ไว้อ่ะ
ดูแล้วดูแล้ว
เจอเนาะ
ปิดก่อนดีกว่าปิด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 
ข้างบนกูว่าขึ้นไปแล้วนะ ลองขึ้นไปใหม่ก็ได้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่
เดี๋ยวเผื่อของรี
นี่นี่
อืม
มีแล้วมั้ยมี
เฮ้ยเขาสามารถผูกคอตาย
เออเราถ้าเราหนีผีขึ้นมาบนนี้จะเป็นอะไรบ้างวะ
ผีมันก็ไม่ตามพี่ มันแค่จะแคมป์พี่
ค่าฟอร์ดาเมจขาหัก
ไอ้บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
Maybe I want you
อันสุดท้ายอยู่บ้านไหนวะ
มองขึ้นไปชั้นบนดิ
แต่เธอ
แต่กูว่า ต่อไอเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ดอกไม้
ฝั่งนี้คือฝั่งที่เราเข้ามาเลยเว้ย
ก็ดู นั่นน่ะไอของมารีใหม่หมดด้วยเราต้องแถวๆนะกูว่าแถว
ไม่มีอะ
สวัสดีครับ แล้วปู่แม็กหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย นี่เหรอ
ตาย
ๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมกูบอกละ
เออนี่ไง
ไป
ปัญหาเนี่ยแหละอยู่ตรงนี้แหละ พอเก็บ
รถอยู่ไหน
ได้แล้วไปใส่รถเลยไปใส่รถเลย
ไหนอะรถน้อง
วิ่งวิ่ง save stamina สุด
เฮ้ย
ไม่อยู่
อย่าเปิดไฟไปแล้วดิ
มาที่ผม
มันบอกมันชอบแสงไฟไม่ใช่เหรอ
เออ ไอตรงนี้น่าจะมีมันอยู่
อยู่นิ่งๆกูจะลองฟังเสียงตีน
อ่า
รีบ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 
อะไรอ่ะ
ขึ้นขึ้นไง
มีนี่คือเออ
ต้องเปิดสะพาน
สะพานกูไปเปิดเอง
อืมแล้วแสงแม่ง
เออแต่งรถไอ้เหี้ยลืมคิด
รอสะพานโอ้โห
นี่ นี่มันแซกรถ
ไอ้เหี้ยไม่เปิดรถอ่ะเฮ้ย
กูเข้าไปได้ไหม
ตาย ตา
ตาย
ย
ตาย เฮียหนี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 ใกล้ใกล้แสงแล้ว
วิ่งไปได้ไหมอะ
รอรอรอจุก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 
เนี่ย
สะพาน
สะพานไม้ไผ่
จะพังไปเลยสะพาน
พ่อมึงตายช้าจังวะ
เป็นภาพ
สภาพ
ไอ้แซนมึง กดออมเมนทิกแล้วแปลงร่างมาสู้กับมันที
ดีเด็ดนะ
ไวมัดอะไวมัด อัปติเอา
ไปมัดเบบี้ก็ได้เบบี้กี้
มาเลย
เออเป็นอะไรนี้อัลติเมทไวมัดอะ
เป็นไอตัวที่มันเป็นผีอ่ะมันเป็นผีอยู่แล้วผีสู้ผีอ่ะ
ตัวฟิก
เออโกฟี่กัน
เราโพสปีกเลยกัน
เฮ้ยได้แล้วไป
อันนี้ไง เป็นแล้วก็ วิ่งสุดชีวิตเลยกันโอ้
ไป
อะไรพี่อะไร
ไป
ต้องกด E ด้วยโอ้ยเหี้ย
เหี้ย
Act 1จบแล้วเหลือ Act 2แต่ Act 2ยังไม่